ทำไมพี่ใครใคร
ถั่วแก่ถั่วแก่อะ
โกลี
เออโกลีอ่ะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ก็กูชนะ
เขาทำอะไรผม
โดนมาแล้วสามสามรอบ
ใช่เขาโดนกูสามเม็ด
สี่คนเราใครยังไม่ได้เข้ามาบ้างเปิดไมค์พูดกัน
เฮ้ยพูดหน่อยดิสี่คนเฮ้ย
พูดได้นะ
ฮัลโหล
ไม่ต้องเขิน
มันกำลังเข้าครับผมกำลังเข้า
ไอเป็ดหนึ่งใครอีกใครอีก
ไอเป็ดพ่อมึงยังไงนี่พ่อมึงนี่พ่อมึงอ่ะโอดีพ่อมึงอ่ะมาไงนี่มันนี่
ติดต่อสื่อสารไม่ได้เลย
โอ้ยไอ้มังกร
อ่ะส่วนกันนั้นจะมีอันนี้ปัญหาที่บ้านหรือเปล่าพี่ชาย
เป็ดมาแล้วหนึ่งอีกสามคน
เฮ้ยสามคนแล้วเขาจะมาครบแล้วเขาจะมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ได้ซ้อมที่เที่ยงคืนแล้ว
มึงเปิดไมค์บอกกันได้นะเพื่อนเอาจริง
ไอ้เต๋ เต๋ การที่มึงทำอะไรแบบแบบนั้นอ่ะมันไม่ดีนะเว้ยวิทยาศาสตร์เขาวิจัยกันมาแล้วนะสิ่งที่มึงแบบไปปลุกอารมณ์คนดูอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดแบบ อาชญากรภายในประเทศนะเว้ย ที่มึงทำอยู่อ่ะ
เออดังมากดังมาก
มันป้าจับเลยป่ะแบบมันไม่ไหวอ่ะ
เออมันจะทำให้เกิดติมึงเป็นตัวอย่างให้ดีหน่อยดิ
ไอ้ก๊อต
ภูมิใจใช่ป่ะภูมิใจมากใช่ป่ะ
ด้วยก๊อต
กูไม่กูพิงขับรถจากยุทธยาไปไหนไปไปข่มขืนใครเลยเนี่ย
ไอพิงมันดูเหรอ
พิงก็ดูกูเนี่ยเออ กูพิงก็ดูอยู่เนี่ย ไม่กูพิงคุ้มข้างเลย
ดูนมทุกทีเลย
มันเพิ่มประสิทธิเออมันเพิ่มประสิทธิภาพ
เฮ้ยขาดสามเฮ้ยเขาจะครบแล้วใคร
พูดได้นะเว้ย เปิดไมค์บอกกูหน่อยกูจะได้รู้ว่าใครยังไม่ได้เข้ามาเพื่อน
เฮ้ยใครยังไม่ได้เข้ามาวะมึงรู้ป่ะเพื่อนมึงอะใครวะเพื่อนใครบ้างไม่เข้ามาเนี่ยเพื่อนใครเนี่ย ฮัลโหล
มึงอาศัยช่วงฝุ่นตลบจัดอะ
พวกผมมีสามแปดอะครับได้ได้มาสักสองตาครับเอาไหมครับเล่นเลยไหมลง
ได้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 
ได้ครับเพราะว่าผมต้องไป airdrop ไงลงมันขอโทษทีครับ
ได้ไม่เป็นไรแล้วเล่นแล้วซ้อมอีกปะแล้วซ้อมอีกปะ
ซ้อมไม่ไม่น่าซ้อมแล้วอ่ะลง
โอเคโอเคครับ
ครับครับครับ
มามามาสามแปด
จริงอ่ะ
เฮ้ยอีกคนนึงเข้ามายังอีกคนนึง
เฮ้ยใครแม่งเนียนออกวะมึงมาหัวมาตบกระบาลดิ
ดูจากสายตาที่ดูแล้ว
ใคร แม่งเนียนออกวะ
เฮ้ยงั้นของั้น
เดี๋ยวกูอีกใครเนียนออกบอกเลยเดี๋ยวกูอีก
เราก็ต้องเล่นปะเราก็ต้องเล่นอย่างนี้ก่อนปะเขาจะไอ้นี่แล้วอะ
ก็ต้องเล่น
เนี่ยมาแล้วมาแล้วคนนึงเนี่ยใครนี่ใครวิ่งมานี่จับคนช้าดิ
เฮ้ยใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
มึงใครมึงใครเฮ้ยแม่งเนียนจัด
โอ๊ตไอไอไอโอ๊ตเด็กวัด
โคตรเนียนอ่ะ
ผมไปแล้วไม่ต้องเจอกันนะพี่
เล่นเหมือนเดิมไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ไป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 อย่าจับจับตัวช้าจับตัวช้าเร็ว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  อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้
ก็รถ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 หน้าร้านร้านเสื้อผ้ามึงยึดโซนหน้าร้าน
คือมันไม่ค่อยใส่กระสุนให้บนรถเลยไอ้เหี้ย
ขวาดิเอียงขวาดิ
เปิด
เอียงขวามือเอียงขวามือ
เฮ้ยมึงขึ้นมึงขึ้นตึกไอ้ร้านเสื้อผ้าให้ได้ดิ
ก็ได้ทีมทีมลงก็ได้ทีมลงอะไรก็ได้มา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 ทีมมาทีมมาเล่นสามแยกสี่แยกสี่แยกเนี่ยตรงจุดเกิดเนี่ยมามามาเอาเยี่ย
แยกฮอกไกโดพี่มามาสี่แยกฮอกไกโด
เขาเขาไม่เล่นร้านเสื้อผ้า
บนเขาเต็มเขาเต็มเขามีเซิร์ฟลงเขาด้วย
โฟกัสเขาโฟกัสเขาปืนมึงขึ้นเลยขึ้นไป
เอ็มพีเขาไปเอ็มพี
เอาเซิร์ฟลงแล้วเซิร์ฟลงแล้ว
เซิร์ฟลงแล้วไปลงไปลงพุ่งรถชนไปเลยมึงพุ่งรถเข้าวงไปเลย
เลยเพื่อนลงหน้าสุดเลย
ลงมาหน่อยเขาอ่ะเกตรถลงมาเลย
เมื่อเขาเมื่อมึงฆ่าตัวเมื่อดิ
เดี๋ยวกูไอ้มาดีให้เดี๋ยวกูมาดีข้าให้มาดีข้าให้มาดีข้าให้
ไหลลงมาเลยไหล
ปืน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 เข้านี่แล้ว
ผมเข้านะผมเข้าช่วยไฟนะ
เออกูฆ่าตัวเมื่อ
ผมซ่อมแป๊บนึงนะ
เฮ้ยเอาเพื่อนหน่อยดิมึงเอาเพื่อนหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยไม่มีใครเลยสัตว์เฮ้ยไปแล้วจู้
ในนอกไม่ตาย
เฮ้ยมันมาหากูแล้วมึงเห็นปะ
ละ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 
ลุงปืนหัวแดง
ลุงแม็กปืนหลังนะพี่ ตายตายหนึ่งพี่เหลือปืนนะเหลือ
เฮ้ยมึงเอาปืนดิมึงเอาปืนดิด้านขวามึงกดปืนให้กูหน่อยด้านล่างกูเนี่ยข้างหน้ากูเลยมึงกดปืนกับไม้ดิ
ว่าถลายถลาย
มึงกดปืนกับไม้หน่อย
ไปปืนตายปืนตาย
เฮ้ยมึงบอกกดปืนกับไม้หน่อย
ข้างล่าง
มึงข้ามมาเลยมึงข้ามมาเลยไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
วางเลยวางเลย
เฮ้ยมึงข้ามมานี้มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายปืนอ่ะปืนอ่ะปืนหัวแดง
ได้พี่
อ่ะสวยอุ้มไปพัดอุ้มไปเลย
ดับลง
ตีไปออน
สวยตัว
ปืนปืน
ปืนยิงฟรีซ้ายมือนะผมเห็นละ
ถือศพออกถือศพออกหน่อยถือศพออกหน่อย
ถือศพออกถือศพออกถือศพออก
เอาปืนหน่อยเพื่อน
มึงเอาปืนหน่อยปืนหน่อยปืนอยู่ตรงรถปืนอยู่ตรงรถปืนอยู่ตรงรถเฮ้ยมึงอย่าอยู่นิ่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 ง
สายตกหมดวันนี้ปืนลุงลุงบอกเพื่อนซ้ำมาลุง
เฮ้ยมาซ้ำหน่อยมาซ้ำปืนหน่อยมาซ้ำปืนหน่อย
วันไหนลุงผมมา
นั่นน่ะปืนอยู่นั่นน่ะวิ่งเอาไปศพไปแล้วนั่นน่ะ เฮ้ยศพออกไปหน่อยตรงนี้มันชุบแล้ว เอาไปดิเออ รอเลยมึงรอดิออนตรงกูเนี่ย
ออกหน่อยออกหน่อย รถพังนะ
ไม่ตื่นไม่ตื่นไม่ตื่น ปืนมึงตั้งลำนี้ชิโร่อย่ามันวิ่งมาเลยชิโร่ตั้งลำเลย
ไอ้นั่นแหละมันไม่ล็อกทาเก็บ
เฮ้ยปืนวงขาวมึงไปเล่นหน่อยดินู่นน่ะอยู่นู่นน่ะรถขาวเห็นปะเห็นปะมึงไปเอามันหน่อยดิ
โอ้ยสวยจัดกากโคตรสวยเลย
สวย
ภูมิใจว่ะ เฮียภูมิใจว่ะภูมิใจว่ะภูมิใจ
สวยสวย
อย่าเพิ่งง้างประตูนะ
ภูมิใจว่ะภูมิใจว่ะ
ดีมากไอ้เฟิร์ส
ปืนไปขวานะจะได้ช่วยกันได้ ขึ้นขายหมู ขึ้นขายหมูไม่ไม่ซ้ายมันมี เอ็ม พี กันเยอะเผื่อไฟ
โอ้ขอโทษครับ
คนนั่งข้างนะเขาถือ อี พี ด้วยนะ
ไอเรื่องหมูมานะตี
มึงคือไอตัวกูดกูดดักอ่ะที่ไอตัวกินศพอ่ะมึงคือตัวนั้น
เฮ้ยเขาเล่นตรงไหนบอกกูด้วยเขาเล่นตรงไหนเล่นตรง market ป่ะถ้าไม่เล่นตรง market บอกกูนะกูจะได้ไม่
ไม่ ไม่รู้เขาเขาเล่นลานกว้าง
พี่ปีระวังขวาด้วยขวามือพี่อ่ะ
บนเขาขวาอยู่บนเขาซ้ายมือแล้วนะ
เป็นเขาแต่ไปเกตลงมาใหม่
เฮ้ยร้านจะบ้าขึ้นได้นะเขาจะชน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 กูจะตั้งลำนะตั้งลำ
ขายหมูขายหมูเออกูไว้
เขาเล่นตรงร้านเสื้อผ้าไหมเล่นไหมเซิร์ฟเล่นป่ะเล่นร้านเสื้อผ้าเปล่าเป๊ปบอกหน่อย ไอ้เหี้ยขึ้นตรงไหนวะกูลืม ไอ้เหี้ยกูลืม อ๋อเนี่ย ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้ปะ
ว่าเราจะพาเรามาช่วยเรามาช่วย
มึงขึ้นบนร้านเสื้อผ้าได้ปะมึงขึ้นมึงขึ้นร้านเสื้อผ้าได้ปะ
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ
บ้านเยอะจัด
ลงนะอย่าเพิ่งลงอย่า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 
ไม่ยิงนะไม่ยิงนะปืนในไฟอ่ะ กิโลหลังบ้านเรามาหน่อย
อ๋อขึ้นตรงนี้ได้
ตกลงตก
กูจะขึ้นนะกูจะขึ้นนะครบหน่อย มายิงหน่อยมายิงหน่อยมายิงหน่อยมาได้ยิงหน่อยได้ยิงหน่อย ยิงปืนเขามึงเห็นปืนเขาปะ
เห็นเลย
กูจะลงไปช่วยเพื่อนนะเอ้ยมันมันยิงเพื่อน
ผมผมกดฮะ
เพื่อนเราตายปะไม่ตายใช่ปะ
จะโดนยิงพี่รอยิงไม่ลงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่
ไม่ตายไม่ตายชุบอยู่ชุบอยู่
ล้มล้ม
ดูตรงขวาดูตรงขวาปืนอยู่
อะไรศพเหรอไอ้เป๊ปศพอยู่ในร้านเหรอ โอเคโอเคโอเค
ไปไป
กูลังลงกูลังลงกูลังลง
เอาบ้าเอาบ้า
มึงเล่นไปก่อนมึงแทงไปก่อนเออมึงมึงไอ้
ไอ้เป๊ปไม่ต้องแต่การได้ไม่ต้องห่วงไอ้เป๊ปไปเล่นไปเล่น สวยลุงสวยจ้าสวยจ้า
ออกไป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 เล่นออกไปเล่นเออเอออยู่ตรงไหนอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหน
เราไปแล้วออดี้ออดี้ขาวออดี้ขวาขวามือ
มึงแทงมึงแทงไป
ยิงให้พี่ยิงนะ
สักทีไป
เนี่ยยี่ยี่นี่
มึงหาปืนดิเซิร์กปืนปืนอยู่ขวาเซิร์กไม้ไม้มาไม้มาปืนอยู่ในออดี้อ่ะ
ไปมอง พี่เอง
ปล่อยเพื่อนชนในออดี้ดิ
ปืนเข้ามานะครับไอ
ปล่อยชนออดี้หน่อยเออเอาแปดนะนะ มีไม้ป่ะมีไม้ป่ะ
ไม่มีครับไม่มี
เรียกไม้ไปกดดิ
อีกมาอีกดันขึ้นมาทะลุขึ้นมา ทะลุขึ้นมา
ไปไปไกลๆเลยไปไกลเลยอยู่ไกลๆเลยตรงรถอะรถนู่นน่ะนู่นนู่นนู่นน่ะ
ทะลุขึ้นมาอีกทะลุมาเรื่อยๆทะลุมาเรื่อย
เฮ้ยมันทะลุมาเอาศพ
ๆทะลุมาอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมันเทรดไปปล่อยมันเทรดไปปล่อยมันเทรดไป บนร้านมันสองคนอ่ะบนร้านอ่ะมึงต้องขึ้นไปเอามันต้องขึ้นไปเอาบนร้าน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 ปืนสองปืนสอง ปล่อยมันเทรดไปปล่อยมันเทรดไปยิงให้กูหน่อยยิงให้หน่อยปล่อยมันเทรดไปเรากลับไปเล่นบ้านกลับไปเล่นบ้านมึงยิงให้กูหน่อยกลับไปเล่นบ้านกลับไปเล่นบ้านพวกเรากลับไปเล่นบ้านกลับไปเล่นบ้านกลับไปเล่นบ้านเฮ้ยยิงให้กูก่อน
ยิงไม้ดิยิงไม้ดิ
เออ
ปืนขวา
เฮ้ยเราได้เราเล่นได้เราเล่นตรงนี้ได้ยิงยิงยิงลุกขึ้นมายิง
กระบอกปืนกระบอกปืนหลัก
เออยิงเล่นยิงเล่นได้เล่นเล่นได้เล่นได้ออนไลน์ไปจี้ไปจี้ไปจี้ไป เดี๋ยวกูไปเล่นไกลๆจากไอ้ตรงที่ไอ้ตรงนี้ก่อนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไม่มันเล่นไกลๆกูมันเล่นระยะไกลมันถ้ามันยิงกูไม่ถึง เหี้ย เฮ้ยอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นใกล้ๆขยับมาขยับมาเล่นตรงกูขยับมาเล่นตรงกูเดี๋ยวเดี๋ยวบนร้านมันยิงถึง แบกขึ้นบนเอาบนร้านนี่มึงไปส่องบนร้านเดี๋ยวกูเล่นแถวนี้เอง ไอ้ที่เก่งเนี่ยคนเนี้ย เอาศพมาทิ้งตรงกูเอาศพมาทิ้งตรงกูศพมาทิ้งตรงกูได้เอาศพมาทิ้งตรงกูเอาศพมาทิ้งตรงกู เอาไปทิ้งตรงไอ้เป๊ปตรงนี้มาตรงนี้นี่มาทิ้งตรงนี้ได้
ลุงลุงวิ่งหลังวิ่งหลัง
เออ ปล่อยสองมุมได้ถ้ามึงมันจะได้วิ่งไม่ไกลไงมาทิ้งตรงกูนี่ มาทิ้งตรงกูนี่เออทิ้งตรงนี้เลย ไปไปเลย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  เดี๋ยวหลายๆมุมได้เป๊ปหลายๆมุมได้น้อง
ได้ครับได้พี่ จะไปน่ะเลี้ยงหมูเลยกันพี่
เอออุดอุด
ครับพี่
กิจจบแล้วได้ที่เก้าเย้แล้วกูจะเติมเพิ่มหาพ่อมึงไงห้าหมื่นเนี่ยกูควรอยู่แบบนั้นนะไอสัตว์ไอเหี้ยไอที่หนึ่งไอที่สิบเอ็ดที่สิบสองเนี่ยทำให้กูเสียว กู เสียเงินเลยห้าหมื่นไอเหี้ยกูน่าจะอยู่เฉยไอเหี้ยไม่น่าจะเดือดร้อนเลยเลย กูเสียเงินแพงเลย
เขาไปแล้ว
เขาพอยัง
เขาพอแล้วเขาพอแล้วมั้ง
เฮ้ยต่อดิเขาพอถ้าเขาไม่บอกเราก็ต่อถ้าเขาไม่บอกเราก็ต่อ ไฟกำลังมาไอ้เหี้ยเราต้องเอาความมั่นใจเราคืนมา
มืออาชีพอ่ะมืออาชีพใช่ป่ะเล่นแบบ
ความมั่นใจเหี้ย
มืออาชีพ
สิ่งสำคัญ
ไอเดิมเมื่อกี้เอง
ได้ซาลิบ้าเออว่ะใช่ใช่ใช่ห้าหมื่นได้ครับซาลิบ้า
นะพี่เขาชนเลยนะเขาชนแล้วนะพี่ กระลาตีเขาชนแล้วพี่
ได้เลยพี่ให้น้องอยู่แล้วถ้าตัวเนี้ยมึงเอากูไปสองสามพันก็ได้มั้งเบไอ้เหี้ยถ้ากูไม่ใช้มึงเอาไปใช้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมึงมีเงินเงินมึงค่อยมาทอนพี่ก็ได้พี่ยังไม่ได้ขายหรอกตัว ไอ้นอนกองหลังอะแต่มึงมีแล้วนี่ใช่ปะไอ้เหี้ยกูหลุดโฟกัสเลยคุยกับมึงไอ้เบไม่มึง
สี่แยกเพื่อนลงแล้วนะมาเติมหน่อย
ไปลึกนะมีด้วยนะวิ่งกลับเข้าไฟหน่อย
ขึ้นไปมึงขึ้นไปมึงขึ้นได้ป่ะมึงขึ้นตึกได้ป่ะขึ้นตึกได้ชนะนะ
มันขึ้นแล้วครับมีคนขึ้นแล้วครับ
โอเคสวยสวยสวย กูขึ้นอีกอัน
ไม่ได้เพื่อนเราตายกันถนนเต็มเลย
หลังบ้านหลังบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเลยเลยเลยพ่อมึงเลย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 
หน้าส้มมันหน้าส้ม
เฮ้ยเพื่อนโดนกักอยู่หลังบ้านเราอ่ะด้านด้านขวาเพื่อนโดนกักอยู่หลังบ้านเราอ่ะมึงมาช่วยได้ปะ
ยิงยิงยิงไว้
เออกูรู้กูรู้มึงเกิดมาแล้วเอามัน เกิดมาแล้วเอาปืนมันนะเกิดปืนแล้วเอาปืนมันนะ
เมื่อกี้ปืนนะที่ลงมาเมื่อกี้ปืน
มีไม้ปะ ไม้ตีหน่อยดิ เฮ้ยกูยิงไม่ล้มว่ะ เฮ้ยมึงเอามันได้ได้ดิเฮีย มันขึ้นรถปะเนี่ย
มันเยอะรั้วเยอะไม่ตาย
กลัวมันลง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 ไม่ต้องกลัว
เออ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 
มันน่าจะหนีมึงแทงไปเลยได้แทงไป
อะไรมันเยอะอะไรมันเยอะตรงเนี้ย
ไอ้เซิร์กเล่นไปมึงมึงไปมึงไปมึงไปเซิร์กเล่น เฮ้ยระวังไอ้เซิร์กตีไปก่อน ตีไปตีไปไอ้เหี้ยกู reload กู reload
ตายตายปืนตายปืนตาย
เอาเล่นเลย
ผม
ไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลย ไอ้เหี้ยยิงไม่ล้มอ่ะเซิร์กล้มละ ไปเลยมึงไปเลยมันมาน่ะข้างบนน่ะ
ตาย
พี่ช่วยปืนเราหน่อยช่วยปืนเราหน่อยสวยพี่
ไปเซิร์กทิ้งศพให้กูทิ้งศพให้กูทิ้งให้กูแล้วมึงไปเล่น
ตาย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 
ไปเอาศพไป
ผมยิงศพเอ้ยปืนปืนมีคนถือให้หน่อยดิพี่
ปืนล่วงมึงเอาปืนนี้
ไอ้ลุงไหนปืน
กูไปแล้วนะสุภาพกูวิ่งไล่เฮียเยอะเกิน ชุบแล้วบอลนี่ ชุบแล้วบอลดิเฮ้ยชุบแล้วบอลดิ ขอไม่ได้ชุบเถอะ อ้าวอ้าวชุบไอสัตว์เอ้ย ไม่ทันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยใครเปลี่ยนไปกันรีเฟก เรียบร้อย เฮ้ยนักเลงตัวจริงอ่ะเขาไม่กดกันหรอกนะเอาจริงๆ เฮ้ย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 คนละมุมเลยเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ไปดิไปดิไปดิทำไปดิ
ยาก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 
เอ้ยรีเฟกวัยรุ่นรีเฟกวัยรุ่น
ยากยากยาก แต่ดูเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์คือลุกขึ้นมายิงสามตัว ถ้าได้ลุกอ่ะอ่ะตายเลยกู
เดี๋ยวผมพาไปชมวิวดีกว่าลุงอ่ะ
อันดับสี่เปิดได้โกร้อยยี่สิบสี่อ่าสุดยอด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 
อ่าเขาพักแล้วโดนโดนมานี่โดนวาง อี พี ไม่สวยเมื่อกี้
ใครวาง อี พี
กูกูเองอ่ะไอ้เหี้ยกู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 กระเด็นไปไกลเกินโทษที
นะครับพรุ่งนี้ซ้อมที่ดาวทาวนะเดี๋ยวเราเข้าดิสดาวทาวไปแล้วไปอยู่ในห้อง
ไม่ตอนไม่ตอนเนี้ยถ้าว่างอยู่อ่ะ เข้าไหมมึงมึงเข้าเมืองไปเลยไหม
อยู่ใน